ตัวนี้ก็ลูก แน่เสียงยังเพราะ พริ้งเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเป็นลูกเกิดนะครับ เป็นลูกเกิดแหมตัว นะครับ ตัวนี้แม่น อาล่าเลย ก็ บเดียวกับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น พระเอกเลยนะ นี่ยังอ่านไป หลังจากที่เฮาฮื้อเข้าไก่ ไอ้อย่างแล้วแล้วก็มีอย่างเงี้ยละ ก็ ว่าจะเอาต้นอันนี้ไปปลูกนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะแก่แล้วนะ ก็ เอาอีเลย ดึงอีไปเลยก็น่าจะได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ นะ ฝั่งนี้ก็เริ่มแก่ละนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ อันนี้ก็ปลูกเองนะครับ ต้น ชาฮอกเกี้ยนนะครับ อันนี้ตอนแรกผมซื้อมาต้นละสามบาทนะครับนี่นะ นี่ก็ปลูกไปได้เป็นปีละ น่าจะปีปลายเกือบสองปีละนะครับ ก็มาตกแต่งเป็นแบบความสวยงามครับ ชอบ ไว้ในบ้านเนาะ อันนี้ก็ปลูกไปบะเมิน อันนี้เป็นต้นไอ้ทานตะวันเข้าบ้านนิดหน่อย ข้างเราไก่ แน่รูปรอ แน่อันนั้นคือมันวิ่งซูมอยู่นะในบนนะปะก่อย นุ่มครับตัวนั้นนุ่มนุ่มขนาด อ่า ต้นที่เขาปลูกก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ไอ้หน้าโรงรถหน้าที่จอดรถก็ปลูกไว้สามต้นครับอันนี้ผมซื้อมาต้นละสามบาทครับ แต่ถ้ามันเป็นทรงประมาณนี้แล้วเราจะไปซื้อมันก็บ่ได้นะครับเราไปซื้อต้นน้อยๆมาแล้วก็เอามาปลูก นี่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับต้นต้นนี้นะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับหมอนทองนะครับชอบกิน ราคาแพงครับ ก็เลยปลูกไปต้นหนึ่ง นะครับอันนี้อันนี้ได้ประมาณปีปลายปีปลายแล้วนะครับปีปลายแล้วเกือบในสองปีแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองต้นนี่ปลูกอ่าต้นทุเรียนนี่ปลูกก่อน ต้นเงาะนี่ปลูกทีหลัง ก็ต้นเงาะก็จะใหญ่กว่า ปลูกเป็นต้นขนุน อ่าแต่แต่ชอบแต่แต่คือต้นทุเรียนนี่นะครับปลูกมาหลายเตือแล้วนะครับ ก็ยังบ่ค่อยใหญ่นะครับแต่ต้นนี้ก็ พอได้อยู่มีต้นเดียวนี่นะครับปลูกมาหลายรอบแล้วผมก็จะเอาต้นไอ้ผักชีนี่มาใส่ ปืนเก้าทุเรียนนี่นะครับเนาะ ผมก็จะเอาวางไว้จะอีละ แล้วก็ มันหดน้ำมันจะได้ต้นทุเรียนนี่หน้าแรงเขาต้องหดน้ำอยู่แล้ว อันนี้ผมก็จะเอา ไว้ปืนเก่าอี เพราะว่ามันจะได้คุ้มหน้าดินตัวเองนะครับ ก็น่าจะใจได้นะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้ามันออกจะได้ มันออกจะได้ผมก็จะ มาพอแหมกำ มาถ่ายเอามาอวดแหมแหมรอบนะครับเนาะ เอาไว้ไกลๆกันหน่อยนะครับ แต่บางเตื้อเราไว้จะอี้ก็จะมี ลมมีอย่างมา เอาไปไกลหน่อยก็ แต่ว่าเราก็วาง อ่ารอบๆเนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะออกอยู่เนาะ อันนี้อันนี้เป็นต้นข้าวโพดนะครับข้าวโพดแห่กำลังปลูกไป น่าจะได้อยู่ประมาณติด ประมาณติด ปลูกน้อยเดียว ก็ นี่ก็เป็นต้นขนุน นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้านครับ ต้นบะเป้าบะเป้านี่ถ้าปลูกแล้วมันบ่ได้ตีมันมันก็จะไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่รุ่นที่ปลูกพร้อมกันนี่จะใหญ่กว่านี้นะครับ สูงต้นใหญ่เต่าหูต้นเต่าเอวแล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็เอาแล้วสุกแล้ว ก็ บ่ค่อยตัดครับ ปล่อยไว้จะอีละเพราะว่ามัน อ่าจะได้ให้นกให้หยังกินไป อันนี้ก็เป็นทานตะวันต้นน้อยๆอยู่ ก็ปลูกมาเป็นแถวเลยเนาะปลูกเป็นแถว แหอันนี้ ลำไยปลูกคนเดียวครับ ต้นมะขาม อันนี้ก็เป็นปีปลายหมดนะครับปีปลายมะขามนี่ในสองปีปลายแล้ว ใหญ่จ้าหน่อย เข้าไปพอไก่ มีอย่างยากครับเข้าไปพอไก่ โอ้กินปลาเสี่ยงนี่ กินปลาเสี่ยงนะครับข้าวโพด ผมก็จะเอาใส่ไว้ในใจแต่ว่าผมก็ไม่ได้หื้อหลายนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะอิ่มเพราะว่าไก่ผมจะคัดออกไปเรื่อยๆถ้ามีคน ถ้าใครได้ผมก็แบ่งไปเรื่อยๆ ก็มันก็จะบ่ค่อยมีแล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวแม่นะครับตัวแม่ก็ คัดออกไปหลาย แบ่งออกไปหลาย เหลือตัวผู้ ตัวผู้ตัวดีเสียดายเสียดายก็เก็บไว้นะครับใครเอาไว้เล่นพอง แน่แน่สวกสวก เอามาพอตัวนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็คือมันวิ่งไปเป็น ชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะ พอตอนแรกตอนแรกมันจะหกๆอย่างนี้เลย เนี่ยพอพอรอบข้างนี้ พอรอบข้างนี้ก็จะ เกลี้ยงเลยนะฮะ ลงเลย สะอาดเกลี้ยงเก่าเลย ก็มันก็จะวิ่งไปประมาณนี้แต่อันนี้ไก่นุ่มครับตาแต่แต่แล้วผมก็ แต่แต่แล้วผมก็บักให้ บักให้มันวิ่งอ่ะบักค่อยบักค่อยอยากจะเอามันวิ่งต่อได้เพราะพอมันจะตัวน้อยแต่หุ่นมันได้โครงสร้างมันได้นะฮะสูงอยู่ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ปีปลายน้อยๆนะครับ ปีปลายน้อยๆ ตอนแรกเอาไปฝากบ้านเขานะครับ เกิดมาคอกหนึ่งแล้วก็เอาไปยกยกไปฮื้อถึงคอกเลย ยกไปฮื้อถึงคอกเลยนะครับ แล้วก็ไปเอามาไปเอามาตัวเดียวนะครับ ก็คือเลี้ยงฝากนะครับ แต่บ่ได้จ้างแล้วก็บ่ได้ขายนะครับ แต่ว่าเลี้ยงฝากก็เลย มันใหญ่แล้วเราชอบตัวไหนเราก็ไปเอามาสักตัวสองตัวอย่างเงี้ยตอนที่เราไปได้แต่ก็บ่ได้เอาเปรียบเพิ่นเกินไปอย่างประมาณเนี้ยเนาะ ก็ อันนี้ก็ปลาก๋อย ปอมันก็ตัวใหญ่สูง เว้ย แต่เป็นอ่าไทยบนนะครับ ปอมันนะปอมันนี่จะเป็นไทยบน แล้วก็แม่มันนี่จะเป็นปลาก๋อย อืมก็เลยใครให้มันเน้นเน้นเน้นหน่อยอ่ะเน้น อืมเน้นแผลเน้นอ่าค้อนหน่อยอืมก็เลยเอามาเข้ากัน แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ แต่สีก็ยังออกมาเป็นปลาก๋อยอยู่แต่แต่เราปอมันจะเป็นสา สาออกเขียว สาน้อยๆอืมแต่เข้ากับแม่ปลาก๋อยแล้วออกมาก็ยังเป็นสีปลาก๋อยชัดเจนเลย ก็ อันนี้อันนี้บัจจัยอันนี้เป็นแหมปอคนละปอคนละแม่ อันนี้เป็น มา เป็นมา แม่พม่าปอพม่า อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันครับ มันจะมีอยู่สองแม่ แม่หนึ่งมันจะมีอยู่สี่ตัว ก็แบ่งลูกออกมาบ่ค่อยได้หลาย บ่เหมือนแม่ปลาก๋อยตัวนี้มาเดียวแม่ปลาก๋อยตัวนี้ก็ปอตัวนี้นะครับ ตัวขาวนี่ ก็เข้ากับ อ่า เป็นรุ่นเดียวกันครับ เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็เอาไปเข้ากับปอปลาก๋อยทุบหลังแหมกำคือฮือมันเฮาเฮาเฮาใครใครได้ที่มันสโลว์หลังอย่างประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็จับได้ตีนไหนให้มันทุบที่หั่นไปเลย อืมก็คือแบบคือมันขยันใครได้ความขยันของมันปลาก๋อยนี่นะ อืม จับได้ไหนตีหันแต่เฮาก็แค่มันเป็นความฝัน แต่บ่ฮู้ว่าจะนอนเอาก่อ ถ้านอนเอามันจะได้ก่อแต่ก็เราต้องลงมือยะครับ ลงมือยะพอได้มันได้เขาก็บ่ว่ากันหรอกอืมไผจะว่าเขาก็จ้างเขาปากของเขาบ่สนใจครับ ก็เขาลองยะออกมาก่อน ถ้าเราไม่ยะแล้วเราก็จะบ่ฮู้ว่า เขาก็ยังยังฝันอยู่หั้นนะครับ มันก็ไปบ่ถึง แต่แต่มันก็ขยันนะครับ ตัวนี้นะขยันเลย อันนี้ครั้งแรกเลยครับเอาวิ่งซูมนี่นะครั้งแรกเลย ตอนแรกในฝูงในคอกมูนี่ในเล้ามูนี่ก็ จะฮื้อไก่อ่าสานะครับ ป่อสา อ่า คุ้มแต่ว่าเอาออกไปแล้วบัดเดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็จะเริ่มค่อยคุ้มฝูง มันก็เลยขยัน อ่าเพราะอาหารตัวไหนเข้ามาแปลกหน้าแปลกตานี่บ่ได้เลย แต่ตัวตั้งในนี่อันนี้อันนี้กำลังทายทายขนสองนะครับเป็น ปี ก็ไก่ปีปลายเหมือนกันครับ แต่โครงสร้างอย่างมันนี่ก็เป็นไก่สองโลสองสองโลสาม ก็ผิวหนังนี่ เหนียว แน่นละ ได้ละแต่ขนยังบ่เต็มแต่เตือ ก็ต้องรอแหมน้อย รอแหมน้อยถ้ามันเต็มก็เอามาเล่นได้อันนี้เป็นพม่าร้อยตบร้อยตบนะร้อยยาวหน่อยสองว้าสามว้าประมาณ